มานี่เลย มานี่เรานั่งลง ให้ทำโทษก่อนทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ นั่งลง โอเค นี่คือการขอโทษเหรอ ดื้ออะเราอะ เท้าดิเน่เถียงอีกเถียงเถียงเถียง เถียงโอ้โห โอ้โหโดดโอ้โห โอ้โห โอ้ยตูม โอ้ยสามโอ้ยตูมโอ้ยสาม เอาตูม ไอ้อ้วนเนี่ย โอ้ยอ้วน อ้วน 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 ดื้อจังเลยแน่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 ทำอะไร โอ้โห อย่าไปเลียนแบบพี่ขามนะแน่แน่เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย เนียนเลย แน่ โอ๊ยสภาพอะ
ไหนเอาทำหน่อยทำน่ารักไหม ทำน่ารักไหม ทำ ดูมานี่เลยดูมาหาแม่หน่อย
ขำหน้ายักษ์
ทำน่ารักงั้นมาถ่ายใกล้ๆหน่อยใกล้หูลูหน่อย
ขำหน้ายักษ์ แบบน่ารัก
ให้ทำใกล้ๆแม่หลบกล้องเลยอย่าเบี่ยงหน้าหลบกล้อง
เบี่ยงหน้าหนีหลบกล้องก่อนกลัวเขาเห็นหน้าบาก
<laughs> นะ
ใช่ไหมโอ้ยหล่อ
หน้าบักตรงไหนหล่อหน้าบักยังไงก็ยังหล่ออยู่
เออดีขึ้นนิดนึงแล้วอะ
จุ๊บหน่อย
จูมี่
จุ๊บมี่มาหาแม่หน่อยเร็วอ้วนอ้วนมานี่ มาตูมมากินหนมเร็วมากินหนมเร็วๆ แม่อย่าเรียกตูมมาเลย
โอ้เรียกกินหนมทำไมมันไวขนาดนี้
เรียกกินหนม อันนี้เรียกกินหนม อันนี้เรียกกินหนมเดี๋ยวนี้ดื้อแล้วเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่โตเป็นหนุ่มเนี่ยตั้งแต่เป็นมีความอ้วนเป็นของตัวเองเนี่ย
อ่ะนั่งลงตูมนั่งลงตูมเป็นเด็กดี
ตั้งแต่มีความอ้วนเป็นของตัวเองเนี่ย
นะ พี่เป็นเด็กดีดูชี
เด็กดีอะไร
จุ๊บกันนี่เห็นไหมเขารักกันจุ๊บกัน แม่จุ๊บแม่ก่อน
เด็กดีอะไรเนี่ย พูดถึงเรื่องเด็กดีเนี่ยนะ มีเรื่องจะฟ้อง
<laughs> อย่าหนี
จูมี่นี่เนี่ย
อย่าหนีเนี่ยหลบหนี นั่งลงเลย
หลบสายตาด้วย ไม่ใช่หลบธรรมดานะ หลบสายตา
นั่งลงให้เขาเล่าให้ฟังก่อนว่าเราทำอะไรมา
เมื่อเช้านะ
อันนั้นค่ะไม่ทำน้องอย่างนี้ไม่เอา
จะบอกว่าเมื่อเช้านะไปตลาดมา ก่อนจะไปอ่ะ ก็ดีๆนี่แหละ สะอาดเอี่ยมอ่องอย่างนี้เลย
แม่อย่ามาใส่ร้าย
ไม่ได้ใส่ร้ายเลย แต่พอกลับมารู้ไหมนะเจออะไร นะเจอหมีตัวหนึ่งที่มันเอาเท้าโผล่ออกไปจากประตูบ้าน แต่เท้าไม่เหมือนเดิมอ่ะ เท้ามีร่องรอยของความดำ อันนี้คือล้างออกแล้วนะคะ เนี่ยคือล้างให้แล้ว ทำลายหลักฐานช่วยแล้วเนี่ย แต่ก็อดไม่ได้ขอฟ้องหน่อยเถอะ จูมไปทำอะไรมา
นี่ไงพี่ขามกำลังทำอะไรตูมอยู่เนี่ย
จูมไปทำอะไรมา เมื่อเช้านะถ่ายคลิปไปด้วยเดี๋ยวนะฟ้องแม่ก่อน เดี๋ยวไปดูคลิปกันค่ะว่าจูมไปทำอะไรมา
เนียนอีกแล้ว
หมาตัวไหนคะเนี่ย อีอ้วน ไม่ต้องเลย ดูจากสภาพเท้า ตกใจมากเลย ไปตลาดกลับมา ต้องไปหาเบาะแสแล้วไปทำอะไรมานะคะ ตอนก่อนไปเท้ายังไม่ดำเลย อีอ้วน ไม่ต้องเลย ดูทำหน้า สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน วันนี้น้ำมดไปตลาด กลับมาก็มี เด็กๆเฝ้าหน้าประตูบ้านเช่นเคย แต่ว่าสภาพไม่เหมือนเดิม เพราะว่ามีอ้วนตัวนี้นะคะ โอ้ยไม่รู้จะถ่ายให้สภาพเท้านะตกใจมากเลย ต้องไปทำอะไรสักอย่างในบ้านพังเสียหายอีกแน่นอน เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนไปเช็คสภาพก่อนนะคะ นี่นะคะ น้ำมดเจอเบาะแสแล้ว พี่ๆรู้ไหมว่าหลุมนี้คือหลุมอะไร ตูมทำใช่ไหม เดี๋ยว นี่ ต้นไม้ยาย นึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้ายายเห็นจะเป็นยังไงตูม ทำไมทำแบบนี้ลูก ไม่ต้องเลยพี่ขามมานี่ ไม่ต้องมาดอด โอ้ย มาขามมานี่ ไอ้แสบเนี่ยดูสิสภาพเท้า หน้าผม เดี๋ยววันนี้มีฟ้องแม่แน่นอนแม่กลับมามะขามคอยดูนะน้องตูมจะโดนอะไร นี่คือหลักฐานชิ้นใหญ่ แต่ไม่รู้เลยว่าถ้ายายเห็น จะเป็นยังไงทุกคน รอฟ้องแม่ตอนเย็นแล้วกันนะให้แม่มาจัดการ ตูมทำใช่ไหม ตูมใช่ไหมไม่ต้องเป็นใครเลยหลักฐานมีแต่เท้าพี่ขาวเท้าพี่ขามขาวสะอาดเลยมีแต่เท้าตูมเนี่ยดำปิดปีเลยเนี่ยโอ้
โอ้ ทำไม
นี่เลยนี่เลย
นู่นที่จุดหน้าบ้านเลยเราอะ
อันหน้าบ้านคือจุดที่พบผู้ต้องสงสัยแต่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องบอกว่าพบไม่ได้อะเพราะว่ามีหลักฐานคาเท้าคาหน้าด้วย อันนี้นะคะ คุณยายคงจะกลัวแม่จะดุหลานๆนะคะ ก็เลยทำลายหลักฐานกบไว้ให้เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว
กบแล้ว กบเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าเมื่อเช้าไม่ได้อยู่ในสภาพนี้แน่นอน
ไหน
ตูมไม่ได้ทำตูมไม่ได้ทำไม่ใช่ฝีมือตูม
จุมไม่ได้ทำเหรอ แม่ไม่เชื่อ ทำก็ไม่ได้ทำเหรอ
ขามช่วยน้องหรือเปล่า แต่เมื่อเช้าเท้าขามสะอาดมาก ไม่มีร่องรอยเลย นี่นะคะ เจ้าแสบของเราสังเกตว่าต้นไม้ยายทุกต้นจะเริ่มมีอะไรมาปุปะ บางขอบไปให้ละ เพราะว่ากลั
กลัว
วจะไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมเอ็นดูยายดูสิ
เออไหน
ปลูกต้นไม้แทนที่แบบจะได้แบบชื่นชมความสวยงามของต้นไม้
นี่ก็คุมไว้
กลับกลายเป็นว่าต้องคุมไว้
คุมไว้
คุมไว้เพราะอะไรอ้วนฮะเพราะอะไร
อ้วนนี่ไง
เพราะอ้วนใช่ไหม
อ้วน
อ้วนเนี่ยวันนั้นก็ไปกินดอกกุหลาบยาย
อืม มันกินได้อะเปล่ามันเป็นดอกไม้กินได้อะเปล่าเหมือนที่รีสอร์ทไหมรีสอร์ทมีดอกไม้กินได้อะแม่ที่พ่อให้กิน
อ้วนเนี่ย <laughs> เจ้าอ้วนของน้า นี่นะคะวีรกรรมชายแสบที่
อืม เลอด้วย
น้าขออนุญาตฟ้องแม่ก่อนเถอะ <sighs>
อ้วนตัวบุ อ่ะพี่คำมาหาแม่โอ้พี่คำก็หล่อหล่อแม่มากอดพี่มั่ง หน่อยมากอดพี่มั่ง กอดพี่มั่งเอาไม่กอดแล้ว ทำไมต้องล้มตัวด้วย
ก้าวพุ่ง
ชอบอย่างนี้
ชอบแบบนี้โอเคค่ะทุกคน
ชอบแบบนี้ ชอบแบบนี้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  ไปเข้าบ้านกันดีกว่า